ลดมีส่วนลดให้ ด้วยความที่ฐานเงินเดือนค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็การขอบัตรเครดิตก็ง่าย วงเงินบัตรแรกน่าจะประมาณ แปดหมื่น นะคะ แล้วก็เริ่มมีใบที่หนึ่ง ใบที่สอง มูลค่าบัตรเริ่มมากขึ้น จนใบสุดท้าย สองแสน ค่ะ แสน พอสะสมเรื่อยๆ ก็ต้องส่งอย่างนี้ สามปี อีกสอง มีทั้งหมด เจ็ด ใบค่ะ ตอนนั้น
เจ็ดใบนี้เราผ่อนชำระยังไงบ้าง
แรกๆเราจ่ายเต็มจำนวน พอเริ่มมีเรื่องพอบอกว่ามีเรื่องลูกเข้ามา เราเริ่มค่าเทอมมากขึ้น ค่าใช้จ่ายมากขึ้น แล้วเราก็ส่งเสริมให้ลูกมีกิจกรรมนอกเวลาเรียน มันก็เริ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้น ก็เริ่มเป็นจ่ายขั้นต่ำ ก็เริ่มพอสมัครมากขึ้น ก็เริ่มจ่ายขั้นต่ำแล้วค่ะ ตอนนั้นเริ่มเป็นจ่ายขั้นต่ำรู้สึกว่าดอกเบี้ยค่อนข้างแพง แล้วก็คิดว่าทำยังไงเราถึงจะรวมบัตรได้ อ่า รวม พอรวมบัตรได้เราก็เลยเริ่มหาสินเชื่อที่เอามาปิดบัตรเครดิต ซึ่งปรากฏว่าพอได้สินเชื่อมาแทนที่จะเอาไปปิดบัตรเครดิต เราก็เอามาใช้ในส่วนอื่นๆ นี่ก็เลยเป็นหนี้สินเชื่อบุคคลขึ้นมาอีกค่ะ เจ็ดใบนี้ไม่อยู่แล้วค่ะ เหลือแค่ รู้สึกเราจะเหลือแค่ใบเดียวแล้วค่ะ เจ็ดใบนั้นเราปิดไปแล้วด้วยการเอาบ้านเข้าเป็น อ่า เป็นจำนองบ้าน ปรับปรุงบ้านให้แม่ บางส่วนเราเอามาปิดบัตรทั้งหมด เหลือไว้บัตรเดียวสำหรับไว้เติมน้ำมันแค่นั้นเองค่ะ แต่ก็มีหนี้ของญาติในครอบครัวเข้ามาอีก ก็เป็นการเพิ่มหนี้นอกระบบเข้ามาให้อยู่กับความพอเพียงดีที่สุด ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรควรปรึกษากันก่อน ไม่คิดเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากว่าก่อนที่จะเป็นหนี้ให้คิดถึงในระยะยาว เพราะว่าหนี้เกิดที่เราก็ต้องชดใช้ที่เราไม่ ไม่ส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยค่ะ